เอาคนตัว พี่น้องเอ้ย สี่ เอาหมด นะบรรยากาศป่าหน่อไม้คือเก่าครับพี่น้องครับ วันนี้มากันสองคนคือเก่าละ ป่าหน่อไม้ไร่
จ้า
อ้ายพลสาวมุ้ยครับผม ก่อแรกให้หมานเนาะ
จ้า
อือชัดเลยอือ เอาเอาแม่นาง งามครับ ไปเบิ่งไปชมด้วยกันคือเก่าครับพี่น้องครับ
หน่อไม้กำลังงามพี่น้องฝนกระตกลิ้นมาพอดี จ้าเรียบร้อย ได้แล้ว สี่โล สามโล โอ้ยพี่น้องหน่อไม้นะเบิ่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ มีแต่น้องเฮาแขนสมุยนี่ จ้าเรียบร้อยจ้า
เอาละครับบัวบัวได้หรอก
อืมงามผักหน่อไม้พี่น้อง หลายพูดหลายภู เดี๋ยวจะเอามือมือ
ผมเอานออย่างเดียว สมุยฮักเอาอย่างเดียว คนละหน้าที่ ผมซับมันกว่าขุดเอา อย่างสวย อย่างงาม เอายากแท้ อีกตัว สองหน่อ สามหน่อ สวยๆ ไล่ครับพี่น้อง เอาแข่งกับเวลา
จ้า
อืม
อืม
อืม สวย อืม ซ้ำ
สมใส่กับฝนนี่แหละ
เดี๋ยว เป็นอะไร
มันถึงไอ้น้ำมันนี่มันถึงน้ำมันนี่เป็นอายขึ้น
อืม
ตัว ฝนตกพี่น้อง
อืม อืม อืม
สามหน่อจ้ะพี่น้อง แน่นอน
อืม
จ้า
หักอย่างเดียวบ่มีเวลาขุด
แบบ แบบงามๆเลยจ้า
มา
พี่น้องเบิ่งแน่นี่ สวยคัก จ้าพี่น้องหักเอาอย่างเดียว
เอา เงียบเลย ซ่อมเป็นซ่อมมาเลยฝนกระตกแห้งล่ะ มาครับ หลายครั้งเนาะ
แม่น
ฝนกระตกเพราะฝนมาเลยฝนตกแห้งต่างหากพี่น้องเลย
มันคาต้นไม้สิดอกมันเลยบ่เปียก
เออ
ถ้าบ่มีต้นไม้แล้วบ่แห้งอีหลี
ซับเป็นซับเลยพี่น้องเลย ป่านี่ก็หลายหลายว่ะเนาะ
อืม
ทั้งขึ้นไม้ขึ้นไม้ก็หลายนะ
ต้นไม้ก็หลาย
ขึ้นไม้ก็หลายก็โยนโน่ยาวแล้วก็มีเนาะ
อืม
หลายคักพี่น้องเลย
โอ้
อลังการ เดี๋ยวสิตั้งกันละ
เอาเฉพาะสี่หากองเลยนี่พี่น้อง มันขึ้นสูงหมดเลย อืม
ทำงานแข่งกับฝน อืม
จ้า
อืม อืม เอาหมด อืม อื
ตัว
มเป็นไง เอาของตัว พี่น้องเอ้ยอืม อืม อืม สี่ อืม สอบเลยพี่น้องมาเนี่ย อืม อืม ร่างกายที่เก่า ฝนตกไหล เฮ้ยเฝ้าเอาเลยเอาท่ามกลางฝนตก ร่างกายที่เก่า โอ้ยสุดยอดเลย สองสอบเต็มๆพี่น้องเลย ลากมาจนสอบขาด ฝนตก ถนนก็มื่น <laughs> ล้มลุกคลุกคลานอยู่ในป่าโพดโพงูบักแตงเอา มาเอาเทือนได้ก็ถือว่าบุญแล้วพี่น้องมื้อนี้ <laughs> งามคักงามเนี่ย สองกระสอบเต็มๆเลยเต็มกระสอบขาดบ่ เอาวันนี้ก็ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับมื้อใหม่เจอกันใหม่คือเก่า เมื่อใดฝนตกก็สิบ่ออกจากบ้านแล้วบาดนี่ ลาบแล้ว <laughs> เอายากครับ งามๆครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม